ราศีที่ในช่วงนี้ ตั้งเป้าหมาย มีความหวังลงมือทำ ชีวิตสดใสดุจพระอาทิตย์ เบิกอรุณ ได้แก่ ได้แก่ ชาวราศีมังกรฟันธงครับ ชาวราศีมังกร มีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ ที่ผ่านมานะหนึ่งกรกฎาคมถึงสี่พฤศจิกายน ดาวเสาร์ ดาวประจำตัวชาวราศีมังกรโคจรถอยหลังหมดแรง ทำให้ชาวราศีมังกรเกิดอาการเฉาเหงาหงอยหงอง <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวมันมีช่วงที่มีกำลัง เพราะนั้นคุณจำไว้นะตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงสี่พฤศจิกายน ถ้าจะเสี่ยงโชคดาวเสาร์ ถอยหลังพักมีกำลังเลขเจ็ดดาวเสาร์มาแรง แล้วห่วงช่วงเวลานี้เลขเจ็ด ดาวเสาร์โคจรเล็งเลขสี่ดาวพุธ และดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง อ่าขอให้คุณโชคดีดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนปุตตะและเรือนกัมมะ ปุตตะแปลว่าโปรเจกต์โครงการงานปลีกย่อยกัมมะแปลว่าการงาน ตอนนี้ดาว ศุกร์โคจรอยู่ในเรือนสุภะตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดสิงหาถึงยี่สิบกันยา แต่มันเป็นนิดน่ะ นิดแปลว่าปูปูปะปะหมดแรงอ่อนกำลัง นะ แต่ไม่ต้องกลัวสุภะแปลว่าอะไร แปลว่าคุณที่เกิดในราศีมังกรต้องตื่นรู้ตื่นตัวในยามนี้ ตั้งเป้าหมายและลงมือทำเลยอย่าไปรอเพราะหลังวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายนในช่วงปักหลังไปแล้ว ดาวศุกร์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดี ไปหนึ่งเดือนเต็ม แปลว่ามั่นคงที่สุดในรอบปี แล้วเวลามันมั่นคงเราจะไปรอตรงที่มันมั่นคงไหมเราก็ต้องเตรียมพร้อมก่อนล่วงหน้า เตรียมพร้อมตั้งแต่ตรงนี้ แล้วคุณจะสำเร็จตรงนั้นเพราะดาวที่มันมีตำแหน่งเสื่อมอยู่ในเรือนสุภะ คือเรือนแห่งความสำเร็จแปลว่าแม้มันจะมีปัญหาแม้จะมีอุปสรรคอย่าย่อท้อให้มีความหวังและกำลังใจรัฐบาลเขาก็ตั้งใหม่ได้แล้วนะทุกอย่างก็ตามหน้าที่เขาไปแต่เราก็ต้องทำอะไรของเราใหม่บ้างไง ตั้งความหวังมีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันไปได้ ดาวอาทิตย์จรเข้าเรือน สุภะ ดาวอาทิตย์ยกเข้าเรือนสุภะตั้งแต่สิบเจ็ดกันยาเห็นไหมมันมีมุมที่จะดีมาตลอดเลย แต่แปลว่ามันดีในปักหน้า แต่ปักนี้มันเป็นจังหวะที่ต้องเริ่มต้นลงมือ ดาวพฤหัสบดีจรในเรือนปุตตะ นะโปรเจกต์โครงการงานต่างๆเห็นไหม แปลว่าอะไร มีโอกาสที่จะมีการเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมในโปรเจกต์และโครงการงานจากผู้ใหญ่ สถาบันที่มีอำนาจและหน้าที่ ทั้งมวลนี้มันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ชาวราศีมังกรอย่าหมดกำลังใจลุกขึ้นมาวางแผนมีความหวัง แล้วใช้ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ในการที่จะวางแผนในการดำเนินชีวิตตามหน้าที่ของเราทางโลกให้คุณในราศีมังกรนี้สู้ มีความหวัง หาโอกาสไปสักการะพระเจ้าตากสินมหาราชที่ลานเทพเจ้าอามท่านเป็นกษัตริย์นักสู้ ท่านกู้ชาติ ท่านสร้างแผ่นดินกรุงธนบุรีและแผ่นดินไทย ท่านมีพระคุณอันประเสริฐเราต้องระลึกนึกถึงพระองค์ท่านไปสักการะท่านทำบุญถวายพระองค์ท่าน ไปที่ลานเทพเจ้าอามเพราะวัดเจ้าอามเป็นวัดที่พระองค์สร้าง สักการะพระเสาทรงพยัคฆ์เพราะว่าราศีมังกรมีเทพพระเสาเป็นเทพประจำตัว มีที่เดียวที่ลานเทพเจ้าอามผมเป็นโหรเลยรู้สร้างตามคัมภีร์โหรท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรักษ์วัดบวรสนิเวศเป็นองค์ประธานเททองพระเสาองค์นี้นะทรงพยัคฆ์เนี่ยนะ แล้วก็ใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำมนต์นับพันพันพิธีผสมน้ำอาบตัว ให้เป็นขวัญและกำลังใจจากพุทธานุภาพ ในความเชื่อถือที่มีมาแต่บุรพาจารย์เพื่อให้ชีวิตทางโลกดำเนินไปด้วยสุข ขวัญกำลังใจ ใช้เหรียญพระราหูดวงดีเป็นมหามงคลเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดี ร่วมบุญ บูชาเหรียญหลวงพ่อเงินจอบเล็กรุ่นสร้างบุญมีเงินมีทองปัจจัยที่ท่านได้ร่วมบุญในครั้งนี้จะไปทำบุญสามวัดวัดบางคลาน เพื่อร่วมบุญสร้างกำแพงวัดบางคลาน ร่วมบุญปัจจัยสมทบกฐินวัดบ้านเด่นร่วมบุญสร้างวิหารพระเจ้าตนหลวงเชียงใหม่พระครูบาเจ้าเทืองร่วมบุญสร้างสังเวชสถานสี่สมทบปัจจัยร่วมบุญกฐินปีนี้ของหลวงตาสิริที่วัดถ้ำผาแดงผานิมิตรสามวัดเลย นั่นเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน ทำพิธีนพเคราะห์และเททองหล่อเหรียญหลวงพ่อเงินจอบเล็กที่หลอมรวมมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยศรัทธาทั้งมวล นะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อไปนะครับ นี่คือองค์ประกอบ ของเส้นทางความหวังกำลังใจและบุญหนุนนำเสริมในทุกสถาน เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ คุณต้องตั้งเป้าหมายมีความหวังกำลังใจลงมือกระทำ ชีวิตของคุณจะสดใสสำเร็จดุจพระอาทิตย์เบิกอรุณได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ